ภาคนมการังกโรมเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอจุดประทีปนี้
ขอจุดประทีปนี้
น้อมสักการะบูชา
น้อมสักการะบูชา
แด่สมเด็จพระบรมศาสดา
แด่สมเด็จพระบรมศาสดา
สัมมาสัมพุทธเจ้า
สัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่
ผู้ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่
ผู้เพียบพร้อมด้วยปัญญาธรรม
ผู้เพียบพร้อมด้วยปัญญาธรรม
ผ่านพระมหาธรรมกายเจดีย์
ผ่านพระมหาธรรมกายเจดีย์
และน้อมสักการะบูชา
และน้อมสักการะบูชา
พระมงคลเทพมุนี
พระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
บุญใด
บุญใด
ที่เกิดจากการบูชา
ที่เกิดจากการบูชา
ด้วยโคมประทีปนี้
ด้วยโคมประทีปนี้
ขอบุญนั้น
ขอบุญนั้น
จงดลบันดาลให้
จงดลบันดาลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดจนเพื่อนร่วมโลก
ตลอดจนเพื่อนร่วมโลก
จงมีดวงตาเห็นธรรม
จงมีดวงตาเห็นธรรม
เข้าถึงพระธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ในการปัจจุบันนี้เถิด
ในการปัจจุบันนี้เทิน
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อเวรา
อเวลา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อัพยาปัจจา
อัพยาปัชชา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อนีฆา
อนีฆา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันตุ
ปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้ทุกข์
ที่ท่านได้ทุกข์
ขอให้ท่านมีความสุข
ขอให้ท่านมีความสุข
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้สุข
ที่ท่านได้สุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เกิดเป็นอัณฑชะ
ที่เกิดเป็นอัณฑชะ
ที่เกิดเป็นชลาภุชะ
ที่เกิดเป็นชลาภุชะ
ที่เกิดเป็นสังเสทชะ
ที่เกิดเป็นสังเสทชะ
ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ
ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ
จงมารับกุศลผลบุญ
จงมารับกุศลผลบุญ
ให้ท่วนทั่วทุกตัวเถิด
ให้ท่วนทั่วทุกตัวเทิน
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ด้วยอานิสงส์ที่พวกเรา ได้ตั้งใจ บูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณ ของเรา พระผู้ปราบมาร ก็ขอให้พวกเราทั้งหลายนี่แหละ ตราบใดที่ยังต้องเวียนว่ายสร้างบารมีอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ นับแต่วันนี้เป็นต้นไป ให้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย แตกฉานวิชาธรรมกายวิชาปราบมาร ตามท่านก็ได้โดยง่ายไปทุกภพทุกชาติ และมหาสมบัติจักรพรรดิตักใช้เท่าไหร่ไม่รู้จักร่อง ก็จงบังเกิดขึ้นโดยง่าย เอาไว้ใช้สร้างบุญบารมีให้เต็มที่เต็มอิ่มเต็มใจเต็มมือตลอดไปทุกภพทุกชาติ ให้มีมากพอ แม้จะเลี้ยงหมู่ญาติตลอดแว่นแคว้นที่ไปเกิดก็เลี้ยงได้ แม้แต่จะเลี้ยง ผู้มีศีลมีธรรมทั้งประเทศที่ไปเกิดก็เลี้ยงได้ แม้จะเลี้ยงพระสงฆ์องค์เจ้าพระหนุ่มเณรน้อย ตลอดโลกธาตุตลอดธาตุตลอดธรรมตลอดแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาล ให้เลี้ยงได้สมใจนึกตลอดไปทุกภพทุกชาตินับแต่ชาตินี้เป็นต้นไป ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุ
หลวงพ่อ <coughs> ขอเชิญพวกเราทุกคน สวดธรรมจักรกันต่อ ที่วิหารคดคอหนึ่ง สวดด้วยจิตเกษม จนกว่าจะถึงเป้าหมาย 5,759 ล้าน 139,139 จบ แล้วค่อยมาร่วมพิธีฉลองชัยชิตังเมกันทุกคนนะ
สาธุ
เอวเมสุตัง
นั่นคือพิธีกรรมที่เสร็จสิ้นลงไปนะครับในพิธีปลูกต้นทรัพย์บานชื่นนะครับพิธีจุดประทีปบูชาพระผู้ปราบมารพิธีจุดประทีปกว่า
ค่ะ
20,000 ดวงบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์และบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรเนื่องในวาระ 139 ปีแห่งการเกิดขึ้นด้วยรูปกายเนื้อของท่านนะครับ
ค่ะ
ตลอดช่วงเวลาของการประกอบพิธีกรรมในการจุดประทีปนะครับทุกท่านจะสัมผัสได้ถึงความชุ่มชื่นทั้งกายวาจาใจเสมือนว่าโลกใบนี้มีพระสัทธรรมอันอำไพของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและบารมีธรรมของยอดมหาปูชนียาจารย์แผ่ไพศาลปกป้องคุ้มครองรักษาเป็นอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆ สำหรับพิธีกรรมสุดท้ายของวันนี้นะครับทุกท่านจะได้ร่วมกันประกอบพิธีฉลองชัยบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรให้ครบ 5,759 ล้าน 139,139 จบครับเนื่องในวาระ 139 ปีวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารซึ่งเป้าหมายแห่งความสำเร็จในวันนี้ผู้มีบุญทุกท่านจากทั่วโลกเหล่าลูกหลานหลวงปู่นะครับได้พร้อมใจกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและก็เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและกตัญญูบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารมาอย่างตลอดต่อเนื่องตั้งแต่วันธรรมชัยจนกระทั่งถึงวันนี้เรื่อยมาครับ ซึ่งทุกๆท่านต่างสวดด้วยความปลื้มปิติในบุญสวดด้วยจิตที่เกษมผ่องใสตามหลักวิชาดังนั้นในช่วงเวลานี้ทุกท่านสามารถที่จะร่วมกันนะครับเติมเต็มเป้าของเราให้ยิ่งกว่าเดิมเป็นการบูชาธรรมหลวงปู่เมื่อเราสวดแล้วส่งยอดปุ๊บ วันนี้เราจะทะลุเป้านะครับทะลุเป้าเลยทีเดียวให้ถึงเป้าหมายเพื่อบูชาธรรมท่านเมื่อสวดแล้วนะครับอย่าลืมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์อย่าลืมครับส่งยอดกันมาได้ที่ผู้ประสานงานพรรคที่ท่านสังกัดหรือว่า www.forbrighterworld.com นะครับเราจะได้ฉลองชัยชิตังเมไปพร้อมๆกันครับ
Throughout the ceremonies of lighting lanterns, we have felt the joyfulness of both body and mind, as if this world was protected by the true Dharma of the Lord Buddhas and the virtues of the great masters. As in Pali said, Appamano Buddho, Appamano Dhammo, Appamano Sangho. For the latest ceremonies of today, everyone will come together to celebrate the victories by chanting the Dhammacakkappavattana Sutra for totals of 5,759,139,139 completions on the occasion of the 139th birthdays in physical body of Phra Mongkol Thep Muni Sot Chantasaro Mara Vanquishers, which is the goal of success of today. All meritorious people will join together to chant the Dhammacakkappavattana Sutra and offers to the Buddha to pay homage to our great master as well, which it has been chanting continuously since Dhammachai Day until today. And everyone pray with delight in the merit, pray with glorious mind.
ครับคุณผู้ ชม
Therefore, during these times, everyone please chant together to fulfill the goals beyond what was intended. When the prayer has been completed, please count and send the total amounts as one of the historical goals. Everyone can send it to coordinators of the district you belong to, or send directly to the website www.forbrighterworld.com.
ครับคุณผู้ชมครับตลอดช่วงเวลาของการที่เราทุกคนนะครับได้สั่งสมบุญเพื่อน้อมถวายเป็นปฏิบัติบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์คือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีพระผู้ปราบมารก็เรียนเชิญทุกท่านทั่วโลกนะครับได้น้อมนำใจของเราอันใสพิสุทธิ์ตรึกระลึกนึกถึงพระคุณอันไม่มีประมาณของท่านผ่านไปยังองค์พระพุทธปฏิมากรที่ประดิษฐานอยู่นับล้านพระองค์บนพระมหาธรรมกายเจดีย์ที่อยู่เบื้องหน้าให้ทุกท่านได้เตรียมความพร้อมกันสักครู่หนึ่งนะครับก่อนที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งกับพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เป็นประวัติศาสตร์แห่งการฉลองชัยชิตังเมในวันนี้ที่ยอดการสวดบทธรรมจักรกับปวัตนสูตรครบ 5,759,139,000 9,139 จบ เนื่องในวาระ 139 ปี วันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ขอให้ทุกท่านได้ทำตามหลักวิชานะครับ คือรักษาใจให้แช่มชื่น เบิกบาน ไร้กังวลตลอดการร่วมประกอบพิธีกรรม หมั่นประคับประคองใจให้อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เจริญพุทธานุสติ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อย่างตลอดต่อเนื่องครับ เพื่อให้ใจของเราเป็นประดุจภาชนะรองรับมหากุศลใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้อย่างเต็มที่เต็มกำลังครับ
All meritorious viewers, throughout the periods of accumulating great merits and offerings to the great Master, I would like to invite everyone around the world has embraced the pure hearts to remember his immeasurable grace passed to the millions of Buddha statues on the Pramahadhammakaya Cetiya. And I would like to invite everyone prepare yourself before becoming part of the sacred ceremonies in the victories of celebration, the chanting Dhammacakkappavattana Sutra in the total 5,759,139,139 completions on the occasion of the 139th birthday anniversary in physical body of Phra Mongkol Thepmuni Sot Chantasaro Mara Vanquisher. May everyone keep our mind still at the center of the body and mindful with the Lord Buddhas at all times, so that our mind like a pure containers for receiving fully great merit that is about to begin. And now we would like to invite everyone join in the chanting Dhammacakkappavattana Sutra ceremony together at this time.
ครับอย่าลืมนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ อยู่หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์หรือว่าสั่งสมบุญผ่านทางการถ่ายทอดสดสถานี GBN ครับหากท่านมีจิตเลื่อมใสเสมอกัน ผลบุญที่เกิดขึ้นในการที่เราจะได้น้อมปฏิบัติบูชา
ค่ะ
ย่อมไม่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านได้สั่งสมบุญและร่วมประกอบพิธีกรรม ในการฉลองชัยชิตังเมไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะ